สวัสดีค่ะพบกับช่องอีเบียปากเป็นฮีเมนคำหยาบน่ะมันมีตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วสมหาขวาดากสุเอ้ยกระสันสุกไปเอิญพ่อเอิญแม่สมมาเบิงเอิญแม่ป่ามาพร้อมผู้ใดเป็นเด็กน้อยน่ะ
เจ้าของ เจ้าของ นี่นะคะ
มาถ่ายรูป
อะไรคะ ความสุขของคุณพี่คือการด่าสามีนะคะ ครั้งแล้ววันนี้สามีคุณพี่มาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
น้องอุ๋มจ้า
น้องอิม
น้องอิ๋มจ้า น้องอิ๋มอิ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับรายการ
ทัวร์
ทั่วร์เอาดอร์นะคะ ก็มาพบกับพวกเราสองคน
ใช่
อันนี้น้องใหม่เนาะจะบอกว่าเป็นการ
เปิด
ถ่ายครั้งแรกก็ว่าได้เนาะ
เป็นฟองเบียร์เอาดอร์ค่ะ
ซึ่งพี่ฟองเบียร์นี่ก็เคยถ่าย
นี่
YouTube มาหลาย take แล้วนะคะหลาย EP มากแต่ว่าคนดูไม่ถึง200นะคะ วันนี้เกสจะมาเพิ่มยอดวิวนะคะ วันนี้เนาะเราเป็นดารานะคะ
ใช่เพราะว่าพวกเราสองคนเป็นเน็ตไอดอล
เออ
วันนี้เราจะไปที่ไหน
คนก็จะ ใช่แล้วค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะอะไร
วันนี้เราก็จะไปตอนนี้เราอยู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ใช่แล้วค่ะอะไร ก็สิไปเอาดออยู่บึงแก่นนคร
ใช่เราก็จะพาทุกคนไปเอาดอยอยู่ที่บึงแก่นนครนี่ค่ะตามมาเลยค่ะ
สเปคเอื้อยฉัน แบบนี้ละเอื้อยฉันมากแบบกุยกุย
มาแล้วค่ะใส่รถ
เอื้อยฉันเนี่ยมักแบบกุยกุยนั่นแหละเนาะ
มาแล้วค่ะ
อุ้ยเทสเอื้อยฉันบักคักได้หนิ
เฮ้ย
ขอนแก่นคือได้มาก
เทสพี่สาวมาก
ขอนแก่นคือได้มากค่ะ
กระทันหัน
ถ้าเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่บึงแก่นนครเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะอยู่ที่สวัสดีค่ะคุณพี่
ตอนนี้เราก็จะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นสถานที่บึงแก่นนคร
เป็นจังหวัดที่เก๊เก้เยอะที่สุดเก๊เก้ชอบมาเอาดอนะคะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า
ใช่ โดยเฉพาะเกสค่ะ
มีอะไรกันบ้างนะคะ
คนมองอย่าถ่ายรูปนะคะอย่าถ่ายรูปนะคะ ต้องถามค่ะเพราะว่าเซเลบมา
ไม่เขาก็
ค่าตัว200,000ค่าตัว200,000ค่ะ
ตังในกระเป๋าเท่าไหร่คะ
ตังในกระเป๋า120 โอเคค่ะ
โอเคก็ไปเลยค่ะ เดี๋ยว
120ก็
เราจะไปดูว่า
เที่ยวได้
มีอะไรบ้างเนาะ
ใช่แล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศตอนนี้คือบรรยากาศคือดีเวอร์
ลมเย็นมาก
ค่ะบรรยากาศคือเสียวค่ะยุงไม่เยอะ
แถวเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะเราชอบคนมีคู่ค่ะมันไม่ผิด
เออ
มันไม่ผิดใช่ไหมคะ
ก็ชอบไปเลยสิคะ
ใช่ไม่แลกแยเลือก
เออไม่แลกยะตียะฮี
นี่ ไม่แลกแยเลือกกันเลยได้แล้ว
ค่ะเพราะว่าเป็นยัง
บรรยากาศแบบ
เนี่ยคนคือบรรยากาศมันดีมากแล้วก็แบบจะมีคนเต้นอาราบิกอยู่เนาะแล้วก็จะมีตลาดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราสักหน่อยเราจะพาทุกคนไปตลาดนะคะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น
เออ ใช่
ที่เต้นอาราบิกแล้วค่ะ เห็นไหมแกเต้นไหม
ใครขำค่ะงดค่ะ
ไม่เราก็จะไปเป็นแบบว่าโค้ชที่อยู่ข้างหลังว่าเขาจะเต้นตามเราไหม
เออ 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 ช่วยพักค่ะพี่สาวช่วยพักเนาะ
เอาทำไมไม่ถ่าย
ไม่ช่วยพักจะมาขายขำ
คอนเทนต์ของเราก็คือขายสวยค่ะไม่ได้ขายขำ ไม่ได้ขายค่ะ
เออก็ร้องไปเลย
นั่นเห็นไหมกรี๊ดเลยค่ะก็กรี๊ดไปเลยสิคะ
กรีดออกมาค่ะ
กรี๊ดออกมาเลยค่ะ
กรีดออกมาสิคะเดินแบบสักรอบก่อน
ใช่แต่ว่าสถานที่ตรงนี้ก็ตรงนี้
กว้างมาก
ตอนแล้วเจอเทสผู้ชายแล้วค่ะ
กว้างแห้งพี่น้องมีหลายนะเหมือนแรกอันพวกซุ้มเกซุ้มอย่างเขากับมาหมวดเซ็กหมวดสามหมวด
หมวดสามหมวดสี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ
เออ ก็ซื้อไปเลยค่ะ
ค่ะจำพี่ได้ไหมจำพี่คะ ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักด้วย
แสดงว่าผ้าตัง1,000นั้นเขากันได้กี่ปีแล้วคะ
ไม่แบบ สารแหน่ค่ะ
ยังไม่ถึงปีค่ะกี่วัน กี่วันเจอกันที่ไหนอ่ะ โอ๊ยเจอปีนึง คนที่สวยที่สุดคือคุณแม่ค่ะอยู่บึงแก่นนครไอดอลใช่ไหมคะแม่คะหนูจำแม่ได้ วิ่งประจำคนนี้เลยค่ะเยี่ยมจริงๆค่ะ
เออ ก็รับบทเจอรับบทจำได้ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วบทจำได้ทุกคน
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เจ้าของ
ฉันจะบอกว่าเนี่ยเทสพี่สาวฉันเลยนะพี่สาวชอบแบบ ไซต์งานก่อสร้างอย่างเงี้ยกุ้ยกุยเลยสิฉันมาค่ะ บริเวณขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในตัวเมืองขอนแก่นก็สามารถ
แนะนำ
ใช่แนะนำสถานที่ตรงนี้ก็คือแบบว่าจะมีลู่วิ่งที่กว้างมากแล้วก็จะมีกิจกรรมให้เราเต้นอาราบิกนะคะ
ที่นี้ค่ะ ใช่ แล้วก็ห้องน้ำก็ฟรีด้วย
ใช่ห้องน้ำฟรี
แต่ ก่อนอ่ะเสียตังค์แต่ว่าทุกวันนี้ฟรี
เออเล่นแล้วบัดนี้ก็เข้าตลาดบัดนี้ก็ไปหาซื้อแนวกินบานๆกับอ้วนบัดนี้
แมนค่ะ ไม่อ้วนนะคะ
ก็อ้วนไปเลยสิคะเออ่
ใช ก็ปล่อยให้อ้วนไปเลยค่ะ
เอออ้วนไปเลยเขาก็หาคือเก่าเขาก็สี่เขาคือเก่าหลาพี่เอ้ย
ถ้าเขาอยากสีเขาก็สีคือการแบบไม่เกี่ยวว่าต้องหุ่นดีหรือว่าไม่หุ่นดีอะไรมัน
เออเขา เออถือว่าหุ่นดีอย่างเนาะ ผอมไม่ได้แปลว่าสวยค่ะ
ใช่ผอมไม่ใช่แปลว่าสวย
เพราะฉะนั้นอ้วนไปเลยนะคะ
นะคะ น้องคะ
มึงเหรอบ้างเด้อเขาจะคอมึงด้วย
น้องคะเพื่อนที่ชอบ แต่แล้วว้ายอีเกกูว่าอยากรู้ไกลกูอยากรู้ตรง
ไม่อันนั้นนะผักตบ
ใช่
แต่อันนี้นะศพนะคะ อันนั้นผักตบแต่อันนี้ศพค่ะ
ตบค่ะจับดีๆ
ก็ตบไปเลยสิคะ
นะ ตายแล้วเจอเน็ตไอดอลขอนแก่นพี่จำได้จำพี่ได้ไหมคะ จำพี่ได้ไหม
รับบทจำได้อีกแล้ว
ทำไมจำพี่ไม่ได้อ่ะ จำได้ใช่ไหมคะเป็นไงไหม
เออรับบทจำได้
เออ
เป็นไงบ้างคะมาวิ่งช่วงนี้รู้สึกดีไหมคะ
มา
หนูมาทำ
ว่าถ่ายรูป
ถ่ายรูปเนาะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อหนูมาแอปถ่ายรูปใช่ไหม
อ่ะถ่ายรูป อัน
แม่ใส่แมสก่อนให้น้องใส่แมส
อ่าให้แบบ
ไม่ก็คือจะบอกว่าวิ่ง 10 นาทีถ่ายรูป1
ก่อน ต้องถาม
ชั่วโมงแล้วก็ไปแต่งรูปอีก3 วันค่ะค่อยลงได้นะคะ
นี่ไงเนี่ยน้องก็อยู่ตรงนี้
เออ
พอ
เออเออ
พอพอน้องพอน้องก็ชอบเธอมานี่ก่อน
พี่ตา
ตายแล้วสเปคไหมคะถามก่อน
กล้าแลนหนีเลยค่ะ
สเปคหนูสเปคหนูเป็นยังไงบ้างถามก่อน
เออถามสเปคก่อน
ถามสเปคก่อนส
ชอบผู้ชายแบบไหน
เปคหนูชอบผู้ชายแบบไหน
อย่างเช่นพี่สาวพี่น่าจะแบบชอบกุยกุยอะไรอย่างเงี้ยเออกุยกุยไซต์งานก่อสร้าง
ได้หมด ของหนูล่ะ
เออได้หมดแล้วแต่นี้
ได้หมดอันนี้หนูมาวิ่งไหมคะหรือว่ามากิน มากินอย่างเดียวฉะนั้นแปลว่าอ้วนไม่ใช่แปลว่าไม่สวย
เออ ผอมไม่ได้แปลว่าสวยค่ะ
อ๋อผอมไม่ใช่ว่าแปลว่าสวย
ก็อ้วนไปเลยสิคะเออ
ก็อ้วนไปเลยค่ะเพราะว่าสวยอยู่แล้วหน้าสวย
ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอแบบ
เจอกัน
ไปเว้ใหม่ก่อน
เออ
ใช่
ไม่แต่ว่าต้องทักให้มันถือคนเด้สมมติว่าอันไปทักบ่ถือคนอีกวุฒิยันถือทูบมันนะ
ไปแจ้ง
มาถ่ายรูป สองสาวมาถ่ายรูปนะคะ
เออ
อย่าเนาะเพราะลุคของเราไม่เข้ากับบรรยากาศ
ไม่ไงเรามาแบบ
เรามากะอะไรคะ
เรามากับดวงค่ะ
ใช่ เดี๋ยวเลิกแก๊บ
เงื้อเงื้อเงื้อ เงื้อเงื้อ เงื้อเงื้อเงื้อ
อ้าว
เอาออก
นี่อะไรคะ
พี่คะนี่มันทำยังไงอะคะ
ผมไม่รู้เหมือนกันเหรอคะ
เงื้อเงื้อเงื้อ
พี่เป็นผู้ชายไหมคะหรือว่ายังไงคะ
เงื้อ เมียกูบักคักบักเอาสิเนี่ยบอกแล้วทุกคนนี่แหละ
เทสอีเกตมารู้จักหนูไหม
เออ
รู้จักน้องเกตไหม
ไม่จะมารู้จักอะไรไม่ได้เป็นดารา
เอาต้องถามก่อนไอ้เกตมันเป็นดาราไง
ไม่รู้หรอก
คุณ
รู้จักบอลเชิญยิ้มไหม เหมือนไหม
พี่คุณหน้าไหมพี่คุณหน้าใครไหมสองคนนี้
เออจะมา
ไม่คุ้นหน้าเลยเหรอปกติพี่ทำงานที่ไหนอะ
เออ
ทำงานร้านกาแฟ
อืม
กาแฟร้านไหนคะฝาก
กาแฟมันขมกินนมเราไหม
เขากินไม่ลงหรอกค่ะเขาไม่กินนมหมู
ขอบคุณค่ะ
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เฉพาะผู้ชายสิ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ พี่เป็นผู้ชายหรือว่าเป็นอะไรคะเป็นป้าไหม
ไปต้าเหรอ
เยอะไหมคะ อุ้ยตายแล้ว
ฮะ
ระวังเด้อมึงไปหาทักซุ่มซี่ซุ่มหา
มาออกกำลังกายบ่อยไหมคะที่นี่
เพิ่งมาได้เดือนหนึ่ง
อ๋อชอบอะไรคะที่นี่
เออ
ที่นี่ออกกำลังกาย
ใช่ที่นี่แบบมีอะไรที่แบบสามารถดึงดูดให้คนมาอย่างเงี้ย
เคสมันเข้ามาใกล้ๆหน่อย
เออพี่คิดว่าที่นี่มีอะไรที่แบบดึงดูดให้คนมาตรงนี้
บรรยากาศ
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 อืม
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีอาหารปลาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะสเปคพี่เป็นผู้หญิงแบบไหนคะ
บอมือหนาพี่ต้องแบบ พี่แต่งตัวไม่ผ่านนะวันนี้พี่ต้องแบบใส่มันแบบเป้าตุงๆอะไรอย่างเงี้ย
สเปคพี่ เออใช่ นะแต่ว่าคือไม่ได้นะ
ค่ะ อ๋อ
สเปคพี่แบบไหน
เออ
อะไรนะ
ช่องอีเบียค่ะ
ช่องอีเบียค่ะฝากรายการด้วยนะคะอย่าลืมไปกด
เออ
subscribe ค่ะเพราะว่าตอนนี้คน subscribe 200 คน
ทั่วร์เอาดอร์นะ
<laughs>
เดี๋ยวที่เรา
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปเลยสัมภาษณ์ไปเรื่อยเราก็จะสัมภาษณ์บรรยากาศ
เออก็ไปเลยสิคะ
นี่แม่เขาก็
นี่แหละค่ะอดีตมิสแกรนด์ขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะ อย่าสัมภาษณ์นานค่ะถ้าเป็นผู้หญิงไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
มาแล้วค่ะนี่ก็คือถึงที่สักการะอีกหนึ่งแห่ง
เออนี่ไงเออ
เออ
ก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ศาลหลักเมืองไหม
อันนี้เขาเอ่ยมาอย่างครับพ่ออันนี้ วัดกลางเหรอคะ
อ๋อวัดกลาง
เจดีย์วัดกลา ง เจดีย์วัดกลางโอเคค่ะ
ก็จะแบบ ครบถ้วนนะคะไม่แบบว่าจะออกกำลังกายจะเป็นทำบุญหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะครบแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนในตลาดแล้วก็จะเป็นการปั่นเป็ด
ตลาดนัดนะคะ อ่ะงั้นเราก็ไปที่ตลาดกันเลยนะคะเราจะมูฟไป
ปั่นเป็ด ไปเออไป
ไปปั่นเป็ด
ที่ตลาดกันเลยเนาะไปกันเลยค่ะ
แล้วก็ถ่าย โอ้ยตายแล้วเจอแล้วค่ะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของบรรยากาศสดๆจากบึงแก่นนครค่ะ
เออ
กิน แบบ
กินแล้วกี่ครั้งคะ
ใช่ได้สัมผัสกินตกใจหมด มาเห็นไหมนี่มาแล้วนี่เจอแล้วค่ะเนื้อคู่ที่ตามหามานาน
เออ ใช่
กลัวทำไมล่ะ
เพิ่งมาเขาเป็นหมอ
ก็ยืนไปเลยสิคะ
เออ
ไปก่อนไปทายก่อนเขาจะกันนะ
เจ๊ปังเบียร์นะคะ
ใช่ซื้อนะให้พี่ผู้ชายขายคนเดียวค่ะหนูถึงจะซื้อ
ก็มาเลยสิคะ
ใช่ เราต้องไปตามหาร้านค้าที่เป็นผู้ชายขายคนเดียวค่ะ
เออ
ถ้าเกิดร้านไหนที่เป็นผู้ชายขายคนเดียวร้านนั้นจะโดนเราเหมา ขายต้องเป็นผู้ชายโอ๊ยตายแล้ว
เนี่ย
เจอแล้วเจอมาดามแล้วค่ะไปสัมภาษณ์แล้วเลยคือร้านเสื้อที่ดีที่สุดค่ะทุกคนใครที่คิดว่าผับเปิดต้องมาจัดค่ะเพราะว่าเป็นการโชว์นมที่เลิศ สังเกตจากแม่ค้าค่ะ คือเวลาว่างคือไม่มีเวลาไปออกกำลังกายค่ะใช่กินอย่างเดียวนะคะ
ไม่มันเป็นเทสนะคือเสื้อเขาต้องโชว์นมไง
ใช่ความสุข
เออ
เออ
ของคุณพี่คืออะไรคะ ความสุขของคุณพี่คือการด่าสามีนะคะเพราะว่าสังเกตครั้งแล้ววันนี้สามีคุณพี่มาไหมคะ
ไม่มาค่ะ
ไม่มา
เอาไปค่ะ
ขอผัวใหม่แล้วค่ะ
ไปค่ะคุณพี่นิดนึงนะคะ คุณพี่รักพ่อหนูไหมคะรักไหม
อะไรคะ
รักพ่อหนูไหม
ไม่รัก
ไม่รักเหมาหมดเลยค่ะ บอก พ่อค่ะพ่อที่บ้านนะคะ
เนี่ยพอที่บ้าน
พ่อที่อยากซื้อไปเลย สวยมากเลยค่ะใครที่มีลูก
<laughs>
แม่บอกค่ะคุณพี่ คุณเองมีลูกมีเต่าให้มาซื้ออยู่นี่
เออ
เก๊ใส่ได้ไหมซื้อให้ใส่
<laughs>
มึงก็บอกไปเนาะ
ใส่ไม่ได้ น้องหนูใส่ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตัวใหญ่เกินเขาบวมค่ะใช่เขาบวม
บวมยาคุม
ตายแล้วเจอเนื้อคู่แล้วค่ะ น่ารักมากเลย
เออ
ใช่หมายถึงพี่นะคะ
เงื้อเงื้อเงื้อ
แผ่นกล้องไปสิ
ค่ะ เงื้อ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 
เอาตังออกมาเลยยั่วเขา
เยอะครับ
เป็นเหมือนกงไปเลยค่ะ
มีตังในบัญชีสั่งแล้วไปหมดเลย
ขอนแก่นคืองานดีมากขอนแก่นคืองานดีมาก
เออ แม่ได้แบบออกกำลังกาย
นี่ไงคะผับเปิดแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
อืม
ผับเปิดแนะนำร้านนี้นะคะที่สวยที่สุดเราต้องถามพี่เขาก่อนขายของมากี่ปีแล้วคะ
ไม่แต่ว่าเธอใส่สวยนะเอาจริง
อ่า
หลายปีมาแล้วค่ะ
ไม่น้องอุ๋มจ้า
อ่าน้องอิม
น้องอิ๋มจ้าน้องอุ๋มอิ๋มจ้า
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะขายดีไหมคะ
วันนี้เหรอคะ
วันนี้ขายดีไหมพี่ขายดีไหม
อ๋อวันนี้เหรอคะได้เรื่อยๆอยู่นะ
เพราะว่าพี่ใส่เสื้อสีม่วงไงมันก็เลยไม่เข้าพี่ต้องใส่สีชมพูเพราะหนูดูดวงมาแล้วค่ะชมพูจะเข้ากับพี่กว่าที่ใส่สีม่วงมาก็คือดับนะคะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอังคาร
นี่บอกเลยว่า เป็นเสื้อที่เก๊ๆต้องมีนะคะ
ไปบอกเขามาสิไปบอกทุกคนว่าหนูซื้อให้ตัวนึง ฝากร้านหน่อยค่ะฝากร้านแม่ค้าที่สวยที่สุด
นี่ ฝากร้านนะคะฝากร้าน
ฝากร้านด้วยนะคะตรงข้ามกับร้านน้ำเต้าหู้นะคะบนแก่นนคร
เออ
น่ารักขอบคุณค่ะ
ก็มาเลยสิคะ
ไม่ได้ซื้อ
เอาจูจะได้ออกจากไปเขียน
ขอบคุณค่ะ ที่เขาเห็นไหม เห็นใช่ไหม ตายแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ก็จะไปติดตาม
ทำไมลมเย็นจัง
นี่นะคะทุกคนเราก็เดินมาทั่วตลาดแล้วนะคะเราก็มาเจอร้านที่แบบ ที่สุดใช่ไหมคะคุณพี่ที่สุดไหมคะ
เออ
ก็คืออร่อย
มีเมนูแนะนำไหมคะ
อร่อยขายดีจนกระทั่งทำมาตั้งแต่2 วันที่แล้วนะคะ
ว่าไปค่ะ
ร้านกะทิทำมาตั้งแต่2 วันที่แล้วค่ะร้านที่เป็นข่าวใช่ร้านนี้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เอา
เดี๋ยว กะทิไก่
กะทิหลายกะทิไก่ กะทิไก่
แล้วมึงอะไร เบียร์
โอ้ยตอนทุกคนค่ะตอนนี้เราก็ได้อาหารแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังสั่งส้มตำไปอยู่แต่ว่าเมื่อกี้คือไปสั่งส้มตำคุณแม่บอกว่าหนู
ใช่ ดูดีมาก
ดูดีมากว่าสัน
สวยมากเทสไงค่ะ
ที่สุดแม่บอกว่าเป็นดาราไหมฉันไม่ค่ะหนูมาถ่าย
เทสไปรุ่น
YouTube จะได้ว่าเนาะ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นเน็ตไอดอลคือคนดูไลฟ์สด26 คน อาจจะดังไม่พอและตอนนี้ก็คือมันค่ำแล้วแล้วก็ไม่สามารถที่จะลงไปเรือได้
เนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดลงไปช่วงนี้ก็คือเป็นข่าวค่ะ
ใช่
ดับอนาถ
เสียค่อยตาอ่อน
เสียคนตาอดหลอดค่ะ
โอเคเราก็จะพาทุกคนมากินข้าวเนาะ
ฉะนั้น ใช่ EP นี้ก็ต้องจบตรงนี้
เราก็จะจ บ ใช่
เป็นอาหารที่หรูที่สุด
อย่าลืมนะคะถ้าสมมุติว่า ใครที่มาเที่ยวขอนแก่นเนาะบึงแก่นนครก็เป็นอีกสถานที่หนึ่ง
ใช่ ใช่น่าสนใจ
ที่น่าสนใจให้คนมาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาเดินดูอาหารเนาะ
ใช่และสิ่งที่สำคัญเมนูเด็ดที่ทุกคนพลาดไม่ได้ก็คือ
ขนมจีนน้ำยาจะเป็นแบบบุฟเฟ
ขนมจีน จะมีประมาณ2
่
ร้านโอเคค่ะฉะนั้น
เออ
EP นี้ก็คือเจอกันอีกทีก็คือ EP หน้าเอ้าแม่มาแล้วค่ะ
เอาสาวมาเสิร์ฟ
สวัสดี
คร
ครั
บั
บ เน็ตไอดอล
มีแต่คนนั้น
โอเคโอเคนี้นะคะก็พอแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเค